เรานี่ไม่ไม่ไม่สนหรอกว่า ใครจะ ถวายทานหรือไม่ถวายทานเราไม่สน เรามีแต่มาบวชซะ สมควรบวชก็บวชซะ บางคนก็บอกถ้าบวชแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาถวายครูบา ถ้าครูบาอยากได้เงินครูบาไม่มาบวชหรอก พระพุทธองค์เองยังไม่เห็นว่าจะเอาสมบัติใดๆให้กับพระราหุลเลยนี่ มีแต่เอาลมหายใจนี่แหละเอาสตินี่แหละให้พระราหุล นั่นคือสมบัติชั้นเลิศที่พระพุทธองค์มอบให้ไม่เห็นเอา พระมหาจักรพรรดิให้ไม่ให้ไม่เห็นเอาปราสาทราชวังให้ เพราะอะไร ทั้งที่ท่านให้ได้ แค่เอ่ยปากคำเดียวว่า เนี่ยยกสิ่งนี้ให้กับลูกชายตัวเอง ก็ได้แล้ว เพราะท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าไม่มีราคาใดๆสิ่งที่มีค่าที่สุดสิ่งที่จะแสวงหาได้อย่างแท้จริง ก็คือสติ